ฮัลโหลทุกคนจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็มาเขื่อนป่าสักนี่เรามาซ้ำเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราใส่ชุดยังไม่แบบแซ่บพอนะคะ นี่เราก็มากับเน็ตไอดอลคุณภาพ 1 2 ที่นั่งอยู่ แล้วก็ 3 นะคะ เราเลือกเอาคันใหญ่มาเลยวันนี้ นี่ก็ต้องเซตฉากกันไป นี่ มีร่มมีการเซตฉากนะคะ ไม่ใช่ มันไม่ได้ง่ายๆ ทุกคนที่จะได้รูปแบบปังๆปัวๆนะคะ เราต้องเซตฉากและท่ามกลางอากาศที่มันร้อนมากๆแต่วิวสวยมากๆเหมือนกัน คือตอนนั้นที่เห็นเล็กๆคืออะไรคะวัวและควาย แต่คือเฮ้ยมันก็แอบจะเหมือนแบบแกะนิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือสวย อ่ะเราไปพาไปดูว่าจะ set prop เซตฉากกันยังไงนะคะ
ไม่ละลาย
ก็คือเราซื้อชีสมาแต่ว่าคือ มันละลายอะมันไม่ได้แบบ
มันนิ่มอ่ะ
ไม่เหมือนเน็ตไอดอลเลยอะอันนี้ก็จะต้องเซต น้อง malila และพี่บ๊อบบี้ก็คือลงมาจากรถแล้วอ่ะเราไปลองเล่นที่อื่นก่อนให้เขาเซตกันให้เสร็จก่อน การเซตคอนเทนต์นี่ก็คือไม่ง่ายนะจ๊ะ ต้องเตรียม ทุกอย่างมาจากบ้านนะคะ
เฮ้ยเธอเอาแซนด์วิชตรงไหน
ฉันมีตรงไหนน้ำผึ้งตรงไหน
เออตรงนั้นแหละ
กระจกอยู่ตรงไหนอ๋อ
เอียงหน่อยก็ได้
ไม่ต้อง
เราต้องมาเอากาแฟแล้วนะ
โอเคแจ๊มีกาแฟดริปมาด้วย โอเค
โอ้โหแต่ละคน
อุ้ยคุณภาพคุณภาพ
อ่ะแน่นอน โอ้โหหลว
เบื้องหลังการทำงานก็คือจะแบบว่า
หายไปไรบ้าง ขาแบมหายไปไรบ้าง
เรามาอีกหนึ่ง checkpoint ของเขื่อนป่าสักสวยมาก อุ้ย รถไฟกำลังไปแล้ว เด็กไอดอลสองคนอยู่ตรงนั้น ค่อยๆถ่ายวนไปจ้า สวยมากเลย จากทั้งหมดที่ถ่ายมาวันนี้นะคะ จะประมวลภาพไปเห็นต่อไปจากนี้นะคะ บ๊ายบาย
Daddy soul wants a flight back. But the price be the ice pack. Will I ever grow to the guy that I think of? I'ma get this slow as the sky that I dream of. Yeah, I'ma make it in my dreams, love. I'ma catch you in my dreams, love.